เดียนะคะ วันนี้นะคะก็มาปรับรูปหน้านะคะที่คลินิกอาจารย์หมอหญิงนะคะ ก็คือมาฟิลเลอร์บริเวณขมับนะคะค่ะ แล้วก็เป็นริ้วรอยช่วงระหว่างคิ้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเดียก็ลังเลระหว่างการร้อยไหมกับการฉีดฟิลเลอร์นะคะ แต่ว่าอาจารย์หมอหญิงก็แนะนำว่าคือการร้อยไหมเนี่ยก็เหมือนกับเราขึงเส้น คอลลาเจนไปแค่ สามสี่ เส้นตามจำนวนเส้นไหมที่เราร้อยนะคะ แต่ว่าการฉีดฟิลเลอร์เนี่ยเป็นการเติมเต็มสารน้ำที่เดิมมันมีอยู่แล้วในชั้นใต้ผิวหนังของเราอะค่ะ แต่ว่าพออายุที่มันเพิ่มมากขึ้นนะคะ มันก็จะแบบลดลงไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ทีนี้เรามาเติมเต็มก็เหมือนกับคืนสมดุลให้ผิวอะค่ะ ตามการที่คุณหมอดูแลแบบองค์รวมตามเดิมค่ะ เดี๋ยวต่อจากการฉีดฟิลเลอร์นะคะ เราก็จะฉีดโบท็อกซ์เพื่อที่จะลิฟต์หน้านะคะ ให้หน้าแบบเข้ารูปนะคะ